สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกับผม วันนี้ทางช่อง Story เที่ยว วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมนำเอาเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีสางนางไม้เหมือนเดิม วันนี้ให้ผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังเรื่องราวของตำนานผีเปรต เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น รับชมรับฟังได้เลยครับ ความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับตำนานในเรื่องของผีเปรต ความเชื่อเรื่องผีเปรตมีอยู่ในสังคมไทยมาแต่สมัยโบราณว่ามีจริง อีกทั้งคำสอนของศาสนาพุทธก็ได้ยืนยันว่าเปรตนั้นมีอยู่จริง ความคุ้นเคยของสังคมไทยเกี่ยวกับเรื่องเปรตนั้น จะได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ โดยหลายๆคนคงมักได้ยินคำสอนและคำเตือนของพ่อแม่ บางคนคิดว่าเป็นคำขู่ เช่น ถ้าพูดไม่ดีกับพ่อแม่ระวังจะเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม หรือถ้าใครตีพ่อตีแม่ระวังจะเป็นเปรตมือเท่าใบลาน และผมก็คิดมานานตั้งแต่เด็กว่าคำขู่นี้มันได้ผลจริงๆ เพราะไม่กล้าจะทำความผิดเลย ผมเองก็คิดว่าเป็นกุศโลบายที่ดีของสังคมไทย ที่ใช้สอนและปลูกฝังให้เด็กๆ มีสำนึกที่ดีได้พอสมควร แต่เมื่อเติบโตขึ้นสังคมเปลี่ยนไป ได้รับการศึกษามากยิ่งขึ้น หลายคนก็อาจจะเปลี่ยนความคิดไปว่า เป็นเรื่องราวเชื่อที่ไม่มีอยู่จริง เพราะพิสูจน์ได้ยากหรือพิสูจน์ไม่ได้เลย วันนี้ผมได้ลองหาข้อมูลเรื่องเปรตมาสรุปให้พอสังเขป เรื่องผีเปรตพิสูจน์ได้ยาก แต่มีบันทึกในพระไตรปิฎก หลักฐานปรากฏในพุทธพจน์ที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ปัจจุบันมีทั้งสิ้น 45 เล่ม และในพระไตรปิฎกเล่มที่ 15 มีพระสูตรที่บันทึกเรื่องราวบุพกรรมของเปรตไว้ 21 เรื่อง และในพระไตรปิฎกเล่มที่ 26 ได้บันทึกเรื่องราวของบุพกรรมของเปรตต่างๆ เอาไว้ถึง 51 เรื่อง นอกจากนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับเปรตในพระไตรปิฎกเล่มอื่นๆ อีกมากมาย เช่น พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ความหมายของคำว่าเปรต เมื่อกล่าวถึงเปรต คนส่วนใหญ่จะคิดไปว่าเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่เที่ยวขอส่วนบุญตามวัดวาอารามต่างๆ คำว่าเปรตมาจากคำสันสกฤต และตรงกับบาลีว่าเปตะ ซึ่งแปลได้สองความหมายคือ 1. เปรตหมายถึงผู้ละไปแล้ว หรือผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว 2. เปรตหมายถึงผู้ห่างไกลจากความสุข คือผู้ที่ตายจากโลกนี้แล้ว แต่ต้องทนทุกข์ทรมานรับใช้ผลกรรมที่ได้กระทำไป ประเภทของเปรตตามลักษณะการเสวยกรรมมี 5 ประเภท 1. เปรตหิวกระหาย คือเปรตที่หิวโหยอดอยาก เที่ยวแสวงหาอาหารไปตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็หากินไม่ได้ ต้องหิวโหยอย่างน่าเวทนา 2. เปรตกินของสกปรก คือเปรตที่กินของสกปรกเป็นอาหาร เช่น อุจจาระ ซากศพ เชื่อว่าเกิดจากผลกรรมที่พูดจาไม่ดี เล่าความเท็จ ทำร้ายคนด้วยความโกหก 3. เปรตขอส่วนบุญ เปรตประเภทนี้จะหิวโหยเพราะไม่มีอาหาร จะได้รับอาหารหรือพันธกรรมที่ต่อก็ต่อเมื่อญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ 4. เปรตไฟเผา ได้รับผลกรรมที่ไฟแผดเผาอยู่ตลอดเวลา 5. เปรตมีวิมาน เปรตประเภทนี้ เป็นเปรตประเภทที่เคยทำดีและชั่วปะปนกัน ในเวลากลางวันจะอยู่ในวิมาน แต่ในเวลากลางคืนต้องชดใช้กรรม เรื่องของเปรตในพระไตรปิฎกตอนหนึ่ง ในเปรตในลักษณะสังคยุตวรรคที่ 1 พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 เช้ามืดวันหนึ่ง พระโมคคัลลากำลังเดินลงมาจากเขาคิชฌกูฏเพื่อลงมาบิณฑบาต ได้ปรากฏเห็นเปรตตนหนึ่ง มีลักษณะเป็นโครงกระดูกลอยไปมาบนอากาศสูงประมาณ 3 โยชน์ ถูกกลุ่มฝูงแร้งปากเหล็กบินโฉบเข้าจิกรุมทึ้ง ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดน่าสังเวชใจ พระโมคคัลลานะจึงได้เข้ากราบทูลถามถึงบุพกรรมของเปรตตนนั้นต่อพระพุทธองค์ และพระองค์ได้ตรัสเล่าว่า เมื่อก่อนเปรตตนนั้นเคยเกิดเป็นพ่อค้ามีอาชีพฆ่าวัวและชำแหละเนื้อขาย แล้วนำโครงกระดูกมากองรวมกัน ด้วยบุพกรรมนี้จึงทำให้เขาต้องตกนรกหลายแสนปี เมื่อพ้นกรรมจากนรกก็ยังเหลือเศษกรรมให้มาเกิดเป็นเปรตทุกข์ทรมานอยู่เช่นนี้